สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมช่อง Moneyonline นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทแล้วก็เว็บขุดให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆก็ดูคลิปคลิปไหนอยู่นะครับหากสงสัยว่าคลิปคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็ คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเควันนี้ผมจะมาอัปเดตการถอนเป็นเว็บนี้นะครับก็ผมก็ได้ถอนมาเยอะแล้วนะครับเว็บนี้ก็ยังจ่ายอยู่ปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูรอบนี้ว่าสายฟรียังจ่ายอยู่หรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้าเว็บกันก่อนนะครับอันนี้จะเป็นคุณสมบัตินะครับของเว็บนี้ก็คือถอนเร็วนะครับโปรแกรมการเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็ระบบระดับ แล้วก็งานประเภทต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นฝ่ายสนับสนุนนะครับตรงนี้จะเป็นการเชื่อมต่อที่ปลอดภัยนะครับตรงนี้ เหรียญที่รองรับนะครับก็จะมีเป็น Binance นะครับ Bitcoin Bitcoin Cash Dash แล้วก็ Digibyte Dogecoin Ethereum Litecoin แล้วก็ USDT แล้วก็ TON แล้วก็ Zcash นะครับ ก็ถอนไปยังกระเป๋าที่มีอยู่ได้นะครับจะเป็น Faucet Pay แล้วก็ Coinbase นะครับตรงนี้ โอเคก็มาดูวิธีการสมัครนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าลงทะเบียนนะครับ โอเคก็ให้เพื่อนๆใส่ username นะครับตรงนี้แล้วก็อีเมลนะครับแล้วก็รหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับพอเสร็จปุ๊บแล้วก็ recaptcha ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ติ๊กถูกอย่างนี้นะครับแล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยนะครับ โอเคผมก็ได้สมัครไว้แล้วเดี๋ยวผมเข้าสู่ระบบสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวผม recaptcha สักครู่หนึ่งนะครับพอเสร็จปุ๊บเรากดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โอเคพอเข้าสู่ระบบมาก็จะอยู่หน้านี้นะครับทำได้ทั้งมือถือแล้วก็ PC เลยนะครับ โอเควิธีการทำงานนะครับตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆกดมาตรงที่คำว่ารับเหรียญตรงนี้นะครับก็จะมีเป็น Short Link PTC งานแล้วก็การอ้างอิงนะครับ โอเคเรามาดูตรง Short Link กันก่อนนะครับ โอเคเน็ตผมอาจจะช้านิดนึงนะครับ โอเค short link ทั้งหมดของผมมีวันนี้อยู่ที่58 short link นะครับทำทั้งหมดผมจะได้ 3,762 เหรียญนะครับ โอเคเพื่อนๆก็ลองอ่านตรงนี้กันด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกฎของอันนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองอ่านกันด้วยนะครับ ตรงนี้การทำ short link นะครับทำ1ครั้งเราจะได้อยู่ที่ 60 เหรียญ 24 เหรียญ 60 เหรียญประมาณนี้นะครับ บางอันก็ได้อยู่ที่ 108 เหรียญอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ 120 เหรียญ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็น PTC นะครับ ก็คือสำหรับการดูโฆษณานะครับ โอเค วันนี้ของผมมีอยู่ที่ 59 PTC นะครับ แล้วก็ถ้าทำทั้งหมดผมจะได้เหรียญอยู่ที่ 1,480.50 เหรียญนะครับ โอเค อันนี้ดู 60 วินาทีนะครับ เราจะได้อยู่ที่ 94 เหรียญ 30 วินาที 78 เหรียญนะครับ แล้วก็ 15 วินาทีจะได้อยู่ที่ 47.25 เหรียญนะครับ 10 นาทีอยู่ที่ 33.25 เหรียญนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าดูตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เราก็รอเวลาอีก 10 วินาทีนะครับ ก็อยู่หน้านี้ไปเลย เพื่อนๆก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เว็บก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ เว็บนี้ก็เปิดมานานแล้วนะครับ ผมทำมาได้ก็ 3-4 เดือนแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็ให้แก้ภาพที่ว่าไม่เหมือนกันนะครับ อย่างอันนี้ โอเค พอเสร็จปุ๊บเราคลิกออกได้เลยนะครับ โอเค ก็ได้มาเพิ่มนะครับ นี่นะครับ 33.25 คอยนะครับ นี่นะครับ โอเค เพื่อนๆก็ลองมาดูได้เรื่อยๆเลยนะครับ โอเค ต่อไปตรงนี้จะเป็นงานนะครับ โอเค งานตรงนี้ ก็มีให้ทำนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดูกันได้นะครับ ตรงนี้ แบ่งปันลิงก์อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สร้างเป็นกระทู้ขึ้นมา แล้วก็เขียนบนบล็อกโพสต์เกี่ยวกับเว็บนี้นะครับ เราจะได้เหรียญ ไปตามจำนวนนี้เลยนะครับ 20,000 เหรียญ โอเค ตรงนี้จะเป็นสร้างอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้การอ้างอิงตรงนี้ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครอันนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ เว็บนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับเกมนะครับ ตรงนี้ เกมตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆมากดทุกๆ1ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ มากดได้ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆรีแคปชั่นตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็รอเวลาตรงนี้อีก10วินาทีนะครับ โอเค รอหน้าเว็บโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็มีเหรียญอยู่ที่ 26,039.94 เหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาถอนให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถอนให้เพื่อนๆดูว่าทรายฟรีนะครับ ยังจ่ายอยู่หรือเปล่านะครับ โอเคเน็ตผมอาจจะช้านิดนึงนะครับ โอเคใกล้จะครบแล้วก็จะรีตรงนี้ก็จะเป็นการสุ่มนะครับถ้าเพื่อนๆได้เลขอยู่ที่ประมาณนี้เพื่อนๆจะได้อยู่ที่ 5,000 เหรียญนะครับก็นี่นะครับเลขเป็นสุ่มนะครับก็ให้เพื่อนๆกดที่ว่าม้วนตอนนี้นะครับ โอเคก็ได้มาอยู่ที่ 21.02 เหรียญนะครับประมาณนี้ก็มาทำได้อีกทีครบ1ชั่วโมงก็มากดได้อีกทีนึงนะครับ โอเคตรงนี้จะเป็น Offer Wall นะครับตรงนี้ โอเค Offer Wall ก็อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองมาดูกันได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ความสำเร็จนะครับตรงนี้ก็ทำ5 short link นะครับได้อยู่15เหรียญนะครับถ้าทำครบ10 short link ได้อยู่ที่30เหรียญนะครับ โอเคประมาณนี้อันนี้จะเป็น PTC นะครับตรงนี้แล้วก็อันนี้ Offer Wall นะครับ และนี้จะเป็นระบบระดับนะครับตรงนี้ โอเคประมาณนี้อันนี้จะเป็นหมวดของการลงโฆษณานะครับผมก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำนะครับ โอเคตรงนี้จะเป็นการถอน ตรงนี้นะครับถอนขั้นต่ำของทุกเหรียญเข้า Faucet Pay ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 เหรียญนะครับ โอเคมีให้เราถอนเป็น Binance นะครับ นี่นะครับ Binance Bitcoin นะครับ Bitcoin Cash นะครับแล้วก็ Dash Digibyte นะครับ Dogecoin Ethereum นะครับ Litecoin แล้วก็ USDT ตอนนะครับแล้วก็ Zcash นะครับ โอเคเพื่อนๆจะเลือกถอนเป็นเหรียญอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขอเลือกถอนเป็นเหรียญ LTC นะครับนี่นะครับ ตอนนี้ราคาเหรียญตกอย่างน่าตกใจมากนะครับเหรียญ โอเคผมก็จะถอนเข้า Faucet Pay ก็จะถอนเป็นเข้า Faucet Pay นะครับก็ถอนได้อยู่ที่กระเป๋าของ Litecoin กับ Faucet Pay นะครับ ถ้าเราถอนเข้ากระเป๋าของ Litecoin โดยตรงเราจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.02 LTC นะครับแล้วก็ ค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ 0.00001 Satoshi LTC นะครับ ถ้าถอนเข้า Faucet Pay นะครับจะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 เหรียญนะครับหาประมาณ ครึ่งชั่วโมงก็น่าจะได้แล้วนะครับ 1,000 เหรียญนะครับ โอเคผมก็จะถอนผมจะได้เหรียญอยู่ที่ 0.02 นะครับ 37328 Satoshi LTC นะครับ โอเคก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่า withdraw ตรงนี้จะให้เราใส่เป็นอีเมลนะครับ อีเมลตรงนี้ใส่ได้ตรงไหนนะครับก็ให้เรามาตรงที่คำว่ากระเป๋าเราตรงนี้นะครับกดมาที่รูปตรงนี้กระเป๋า แล้วก็ให้เพื่อนๆเอาอีเมลของ Faucet Pay มาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีของ Coinbase นะครับก็ให้เพื่อนๆเอามาใส่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นของ Faucet Pay ก็ให้เพื่อนๆเอามาใส่แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างกดอัปเดตได้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวผมกลับมาหน้าถอนก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะถอนเป็น Litecoin LTC นะครับนี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็กดถอนตอนนี้เลยนะครับ โอเคพอถอนตอนนี้ก็ให้เรามาเลือกเป็นกระเป๋าว่าเราจะเข้ากระเป๋าอะไรนะครับ ผมก็จะเอาเข้าเป็น Faucet Pay นะครับ โอเค เหรียญที่เราคาดว่าจะได้นะครับ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆกดที่ Withdraw ได้เลยนะครับ โอเค เขาก็บอกว่า 237327 ซาโตชิถูกส่งไปยังบัญชี Faucet Pay ของคุณแล้วนะครับ เราก็ไปดูที่ Faucet Pay ว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ โอเคนี่นะครับ Dogmate นะครับ เข้ามาอยู่ที่ 0.00237237327 ซาโตชิ LTC นะครับ การชำระปกตินะครับ เว็บนี้ก็ยังจ่ายดีอยู่ปกตินะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทำอยู่ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆทำไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ โอเค ก็วันนี้ผมมาอัปเดตการถอนนะครับ สรุปว่าเว็บนี้ยังจ่ายอยู่ปก